โดยปกติแล้วถ้าคนไทยพูดถึงตัว speed bump หรือว่าตัวลูกระนาดเนี่ยคนก็จะนึกถึงแค่แบบเดียวก็คือเป็นคล้ายๆเป็นลูกกลมๆแล้วก็นูนขึ้นมาใช่ไหมทีนี้กำลังคิดว่าพอระหว่างที่เดินอยู่ตรงเนี้ย ทำให้นึกขึ้นได้ว่าคนไทยอาจจะยังไม่ค่อยรู้จัก speedtable หรือว่า raisedcrosswalk ซึ่ง ผมว่าผมเคยพูดบ้างแล้วแหละ นะแต่ว่า บางอย่างมันมีความเชื่อมโยงกับทางเดินที่กำลังเดินอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ทางข้ามนี้นะเดี๋ยวเขามีประเด็นประเด็นหนึ่งเกิดว่า ประเด็นทางข้าม ที่เป็นลักษณะทางเข้าอาคารหรือทางเข้าสถานที่อะไรสักอย่างอย่างเงี้ย มันจะเกิดการเป็นหลุมลงไปเพราะว่าเพื่อให้รถเข้าใช่ไหม ทั้งจริงๆแล้วมันสามารถเป็น raisedcrosswalk ได้แบบไม่ต้อง raise ถึงขนาดทั้งเข้าทางเท้าก็ได้นะ raise แบบเป็นครึ่งหนึ่งแล้วก็ทำเป็น slope ขึ้นไปหน่อย ก็ได้เหมือนกันมันจะได้ลดการขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ ซึ่ง การที่มันทำให้มันเกิด ความต่อเนื่องเนี้ยมันคือ continuoussidewalk ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ ทำให้คนเดินรู้สึกว่า เป็น บุคคลหลักที่อยู่ในการออกแบบของถนน ไม่ใช่ว่าเอารถมาดำคนเดินเท้านั่นเอง มันเป็นอะไรที่ ไม่ได้เริ่มต้นตรงนี้แถวๆนี้ มันไม่ได้เริ่มต้นตรงในถนนแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราเริ่มต้นทำได้ตั้งแต่ อยู่ตรงนี้นั่นเอง ก็ไม่มีอะไรแค่อยากจะบ่นเรื่องนี้ครับ